ถอดความหมายไพ่ Oracle Religious Factor Your love life is influenced by your religious upbringing and spiritual path ความหมายของไพ่ก็คือ พวกคุณสองคนเนี่ยมีปัจจัยทางศาสนาหรือการอบรมหรือเลี้ยงดูที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยจะส่งผลหรือมีอิทธิพลมีผลกระทบต่อชีวิตรักของคุณ เพราะคุณอาจจะมาจากต่างศาสนากัน ต่างวัฒนธรรมกัน เพราะฉะนั้นคุณก็ทั้งสองคนก็ควรจะต้องปรับตัวเข้าหากันให้เข้ากับวัฒนธรรมของแต่ละคนแล้วก็แต่ละชนชาติของคุณ พวกคุณทั้งสองคนถึงจะอยู่ด้วยกันแล้วก็ใช้ชีวิตรักร่วมกันได้